คุณไพศาล ศรีอำนวยไชย ผู้ชำนาญด้านกฎหมาย เชี่ยวชาญเรื่องม็อบเต็มโซเชียล ด้านกฎหมายเราก็เชี่ยวชาญ ทาง เรื่องม็อบด้วยนะ เต็มโซเชียล ไอ้เรื่องม็อบนี่ก็มัน แยกให้เห็นถึงภูมิธรรมของคนเหมือนกันนะ พวกเราออกไป ประท้วง นะไปประท้วง ไปต่อต้านไปประท้วงรัฐบาลเนี่ย แต่เราไม่ได้บอกว่าพวกเราเป็นม็อบ พวกเราออกไป protest ออกไป protest ใช้ภาษาอังกฤษเขา ซึ่งเขาก็ให้คำจำกัดความไว้ชัดอยู่แต่เขาก็เพลินๆยังไงไม่รู้ก็เรียกของเขากันนั่นแหละว่าม็อบม็อบม็อบแล้วเขาก็ประพฤติเป็นม็อบด้วยนะ ประพฤติเป็นพวกที่ไปต่อต้านแล้วก็เลอะเทอะรุนแรง ป่วนเมืองไปเรื่อย แต่ protest นี่มีคุณธรรม ไปประท้วงอย่างพวกเราเป็นพวกคุณธรรมที่ อาตมาว่าสุดยอดแล้ว ที่เราได้ไปทำเป็นตัวอย่าง นะ เรียกว่า มีปรากฏการณ์เป็นตัวอย่างปรากฏการณ์ ทำขึ้นมาจริง นะไปประท้วงไล่รัฐบาลโดยประชาชน โดยประชาชนเลย นะใช้คำตามภาษารัฐศาสตร์ก็เลย ไปไล่รัฐบาล ไปปฏิวัติรัฐบาลไปรัฐประหารรัฐบาลใช้ภาษารัฐศาสตร์เขาเลย รัฐประหารสำเร็จ โดยวิธีรัฐประหารนั้นใช้มือเปล่า ไม่ใช้อาวุธไม่ใช้ความรุนแรงเลยสันติ อหิงสา ซื่อสัตย์บริสุทธิ์คมลึกแม่นประเด็น นี่คือตัวหนังสือหลักฐานที่มีอยู่ในยุคโน้น ติดอยู่บน เวทีเลยหลังเวที นะ สันติคือสงบอหิงสาคือไม่รุนแรง non violence ไม่รุนแรงซื่อสัตย์ นะบริสุทธิ์ นะผุดผ่องบริสุทธิ์เลยสะอาดซื่อสัตย์สะอาด คมลึก นะคมลึกแล้วก็พยายามใช้ ความเป็นธรรมะ ที่ละเอียดลึกซึ้งคม แม่น ลึกแม่นแม่นประเด็น นะต่อสู้ด้วยคุณธรรมอย่างนี้ ชนะจริงๆเลย ที่เราชนะได้ก็เพราะว่าคนไทยทั้งประเทศเป็นคนดี ถ้าคนไทยทั้งประเทศไม่เป็นคนดี ไม่สำเร็จหรอก ทีนี้โดยค่ารวมของคนไทยดีคนดี เข้าใจคุณธรรม จึงยอมให้คุณธรรมชนะ ถ้าคนไม่เข้าใจคุณธรรมเขาไม่ยอมให้คุณธรรมชนะหรอก เขามีแต่พวกขี้โกงชนะ พวกขี้โกงพวกรุนแรงพวกอำนาจบาตรใหญ่ชนะ เพราะฉะนั้น พื้น ผู้ที่สู้กันในศัตรูกับ คู่ศัตรูสองฝ่าย ฝ่ายธรรมะกับฝ่ายอธรรม ถ้าฝ่ายอธรรมมันเลวร้ายจริงๆนะแพ้ ฝ่ายธรรมะแพ้ แพ้ ยิ่งในยุคกลียุคเนี่ย แพ้ แต่ถ้าว่าดีหนึ่ง ยุคดี ธรรมะชนะ มวลประชาชนก็ดีก็ชนะ หรืออีกอันหนึ่งพิเศษมาก ธรรมะ ที่มีบารมี ธรรมะที่มีบารมีชนะอธรรมได้ มีบารมีชนะอธรรมได้ นะ ชนะอย่างไรก็แล้วแต่อย่างพวกเรานี่ชาวอโศกถือว่าชนะหรือแพ้ ชนะหรือแพ้ แพ้
กรณีไหนครับ
นะ
กรณีไหนครับ
อะไรนะ
กรณีไหนครับ
แพ้ที่เรายอมไง เรายอมให้เขาไปโหวกเวกโวยวายทำ แม้แต่จะแย่งชิงทรัพย์สินก็เอาไปเลย จะแย่งชิงอำนาจเอาไปเลย แย่งชิงสรรเสริญเอาไปเลยแย่งชิงสุดเอาไปเลย เห็นไหมเขาแย่งชิงไปหมดเลยสุขของเขานั้นสุขเลยนะสุขเผารนเลยนะ สุขเลยนะสุขต้ม
กอไก่
เดือดเลยนะ
กอไก่นะ
กอไก่ สุกกอไก่สุกเผารนสุกเดือดสุกโอ้โหพล่านเลยนะก็สุกอร่อย อร่อย เขาอย่างนั้นเลยเขาได้ลาภยศสรรเสริญโลกียสุขเราไม่เอาเลย เขาก็ไม่มาแย่งเห็นไหมมันซับซ้อนธรรมะมันซับซ้อน เราไม่มีสิ่งที่เขาอยากได้ แล้วก็จะมาแย่งเอาเราทำไม แล้วเราก็ไม่ได้ไปรุกรานเขาเขามารุกรานเราเราก็ไม่โต้ตอบด้วยเขาก็ทำไม่ลงเหมือนกัน เนี่ยมันสุดยอดมันก็เลย เราก็เลยกลายเป็นผู้ที่ สบาย เราก็อยู่ของเรารอดเราเลี้ยงตัวรอดเรา สร้างสรรค์ รู้จักปัจจัยสี่ รู้จักชีวิต แล้วก็ เลี้ยงชีวิตโดยไม่ไปเบียดเบียนใคร แถม มีสิ่งที่เป็นปัจจัยของชีวิตเหลือเฟือ อุดมสมบูรณ์ แจกจ่ายเจือจานผู้อื่นไปอีก มันเป็นธรรมะที่ซับซ้อนลึกซึ้งทั้งนั้นเลย เพราะไม่ต้องห่วงหรอกชนะ ขอให้เรา อย่าประมาท ทำธรรมะโลกุตรธรรมนี่ให้สูงขึ้นเจริญขึ้นหรืออย่าประมาท ไม่มีวันแพ้ นี่พูดไปกลับไปกลับมาตกลงแพ้หรือชนะกันแน่
พอด
เห็นไหมนี่ภาษาสิริมหามายาเห็นไหมงงไหม ไม่งงเลยพอเราเข้าใจเราพูดถึงมุมไหนมุมพูดปั๊บเปลี่ยนไปปั๊บพูดปั๊บเปลี่ยนไปว่ายังกับนักมายากลเลยปั๊บปั๊บแต่พวกเรามีมุทุปุตตธาตุมี ปัญญาแววไวฟังทัน เข้าใจยิ่งลึกซึ้งยิ่งซาบซึ้งยิ่งโอ้จริงจริงจริงๆเลยมันไม่เป็นภัยเป็นโทษต่อใครมีประโยชน์คุณค่าต่อเขาด้วย แล้วก็มีชีวิตอยู่ไปสงบเรียบร้อยเบิกบานร่าเริง นะ
เพราะนั้นครับ พวกเราชาวอโศกนี่ เป็นผู้แพ้ที่ทำให้ผู้ชนะเนี่ยเกรงใจ มันประหลาดดีนะครับ
นะประหลาดที่เป็นเรื่องแปลกแหละเป็นเรื่อง นะ